สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องปิน Pintories นะคะ วันนี้ปินจะมาแชร์วิธีดูแลผิวหน้าช่วงระหว่างที่เราเป็นสิวว่าใช้สกินแคร์ตัวไหนดีนะอย่างตัวปินนะคะ สิวจะชอบมาตอนเวลาก่อนที่จะมีประจำเดือนมาค่ะ คือสิวจะขึ้นตรงบริเวณตรงจมูกตรงเนี้ยไม่ขึ้นตรงจมูกใช่ไหมคะ ก็จะมาตรงคางอย่างตอนนี้ที่เป็นอยู่ หรือว่าอาจจะมาที่แก้มในบางเดือน คือมาเยือนกันทุกเดือนเลยค่ะ แล้วยิ่งช่วงนี้นะคะ เราก็ต้องดูแลผิวของเราเป็นพิเศษค่ะ เพราะว่าไม่งั้นนะคะ จะมีสิวเกิดขึ้นมาใหม่ หรือว่าสิวยุบช้าอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องหาสกินแคร์ดีๆ ที่จะมาช่วยในเรื่องของตรงนี้ด้วย สกินแคร์ที่ปินหยิบมาใช้ประจำนะคะ ในช่วงระหว่างที่เป็นสิวปินจะใช้เป็นตัวนี้ค่ะ plantnery สูตร tea tree ค่ะ ทำไมต้องเป็น plantnery สูตร tea tree ใช่ไหมคะ เพราะว่าตัวแบรนด์ plantnery นะคะ เขาเป็นผลิตภัณฑ์ออร์แกนิก แล้วก็เป็นเวชสำอางด้วย คือในตัวผลิตภัณฑ์นี้จะไม่มีแอลกอฮอล์น้ำหอม ซิลิโคน พาราเบน แล้วก็สารให้สีค่ะ คือเรียกได้ว่ามาจากสารสกัดจากธรรมชาติ ตัว tea tree นะคะ เขาดังมากในเรื่องของการทำลายแบคทีเรีย แล้วก็เชื้อโรคที่ทำให้เกิดสิว เห็นเลยว่าผลิตภัณฑ์หลาย ๆ อย่างเนี้ยเขาจะมีส่วนประกอบของตัว tea tree เข้ามาผสมด้วย ให้ดูว่าเราใช้จริง ๆ ก็คือตัวโทนเนอร์นะคะ จะหมดขวดและเหลือแค่ก้นขวด แล้วก็ตัวเซรั่มนะคะ ใช้ต่อเป็นขวดที่ 2 แล้วค่ะ ขวดนี้ก็คือหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็กำลังต่อขวดที่ 2 ค่ะ คลิปนี้นะคะปิ๊งขอมาพูดถึง plantnery Tea Tree Intense Serum เซรั่ม Tea Tree สูตรเข้มข้นพิเศษให้กับทุกคนฟังกันค่ะว่ามันดีจริงจนต้องต่อขวดที่ 2 เลยเหรอ อย่างตอนนี้ใช่ไหมคะที่ปิ๊นเป็นสิวที่คางอยู่นี่นะคะ เดี๋ยวปิ๊นขึ้นภาพให้ดูปิ๊นก็ใช้ตัวนี้แหละ แล้วปิ๊นรู้สึกว่าสิวเริ่มแบบแห้งเริ่มยุบแล้ว เรื่องสิวอะเราต้องค่อยๆใจเย็นๆนะ เพราะว่ามันไม่สามารถเหมือนใช้ 7 วันปุ๊บสิวหายเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมมันก็ต้องแบบค่อยๆใจเย็นๆค่อยๆใช้ไปเรื่อยๆปิ๊งก็ใช้ตัวเนี้ยทั้งเช้าและเย็นเลย ใช้หลังเราเช็ดโทนเนอร์เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็มาลงเซรั่มให้ทั่วผิวหน้าของเราค่ะ แล้วก็ลงบริเวณลำคอด้วยนะ รู้สึกประทับใจมากเพราะว่าในระหว่างนี้ก็ไม่มีสิวเกิดใหม่เลย happy มากๆ แล้วตัวนี้นะคะเขาก็จะมาช่วยปรับสภาพผิวของเราทำให้ผิวของเราแข็งแรงดูสุขภาพดี ลดความมันบนใบหน้า ลดความมันส่วนเกิน ถ้าใครแบบว่าผิวหน้ามันอยู่แล้วอะใช้ตัวนี้น่าจะชอบเลยแหละ แต่ว่าถ้าใครผิวหน้าแห้งแล้วจะใช้ได้ไหม สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะ ใช้แล้วหน้าไม่แห้งตึงแน่นอนค่ะ ใช้ได้ทุกสภาพผิวเลย แล้วก็ยังช่วยป้องกันสิวเกิดใหม่ลดแบคทีเรีย P. acne ด้วยค่ะ เวลาเราใช้ลงบริเวณใบหน้าใช่ไหมคะ คือบางคนอาจจะรู้สึกว่าลงแล้วมันจะซึมเร็วไหม มันจะเหนียวเหนอะหนะไหม เพราะว่าถ้าเราจะใช้ตอนเช้าด้วยอย่างเงี้ย อย่างตัวเนี้ยที่ปิ๊นลองมา มันจะแบบค่อยๆซึมซาบเข้าสู่ผิวของเราไม่เหนียวเหนอะหนะถึงแม้ว่าเขาจะเป็นเซรั่มเข้มข้น Plantnery Tea Tree Incense Serum นะคะ 30 ml ราคาแค่ 169 บาทเท่านั้น เป็นสิวทำไมต้องแพงด้วย ทุกคนสามารถไปหาซื้อมาลองใช้ดูก็ได้ค่ะว่าดีจริงๆไหม ปิ้นเห็นว่าเขาจะมีขายที่เพจ Facebook Plantnery เลยนะคะ หรือว่าตามวัตสันและ Eve and Boy ก็มีด้วยเหมือนกันค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ หากถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องสิวหรือมีคำถามก็เมนพูดคุยกันได้ค่ะ คลิปนี้ขอตัวไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย